อยากเก็บกำไรให้ได้1,000 จุดทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เนี่ยผมมาใช้เทคนิคการเทรดด้วย 4 เงื่อนไขให้สามารถเก็บกำไรได้ 1,000 จุด พร้อมกับยกตัวอย่างให้ดูด้วยว่าการเทรดแบบนี้ทำยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟัง 4 เงื่อนไขกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อันที่ 1 สัญญาณ Gold Hunter เนี่ยต้องอยู่นอกกรอบ borderline หรืออยู่ใกล้ขอบเส้น borderline อันที่ 2 สัญญาณ Gold Hunter ต้องเกิดที่ตัว demand zone หรือ supply zone อันที่ 3 Sto เกิดการ oversold หรือ overbought และอันที่ 4 SD mean มีการฉีกไปที่เส้นสีส้มแดงม่วง แค่4เงื่อนไขนี้ครับที่เราจะใช้งานกัน แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าจะใช้เทคนิคนี้เนี่ยต้องทำตามเงื่อนไขแบบ 100% เลย เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ ถ้าไม่ครบ4เงื่อนไขเหล่านี้เนี่ยทำไม่ได้นะ ต้องใช้ 4 เงื่อนไขแบบครบถ้วนนะครับถึงจะทำได้ และเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างการใช้งานกัน
โอเค อันนี้ก็เป็นออเดอร์ตัวอย่างนะครับที่ผมหามาแล้วเนาะ เรามาดูกันก่อนว่าเงื่อนไขครบไหมนะครับ ออเดอร์นี้เนี่ยเป็นไงสัญญาณจาก Gold Hunter ฉีกออกมานอกขอบนะครับ แล้วก็ตัว สัญญาณเนี่ยเกิดตรง demand zone พอดีเส้นเขียวนี้นะครับ แล้วก็ Sto เนี่ยโห oversold พอดีนะครับ SD mean ทะลุเส้นม่วงมาเลย ครบเงื่อนไข 4 อันเราเปิดออเดอร์นะครับ ใช้ RR ประมาณ 1 ต่อ 2 แล้วกัน TP 1000 SL 500 แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าออเดอร์นี้จะชนะไหม เรียบร้อยครับ ชนะเรียบร้อย นี่ออเดอร์นี้ก็ได้แล้ว1,000 จุด เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ที่ 2 กัน โอเค เรามาต่อกับออเดอร์ที่ 2 นะครับไอตัวออเดอร์ที่ 2 เนี่ยจะต่างจากออเดอร์แรกนิดนึง ตรงตัวออเดอร์ที่ 2 เนี่ยสัญญาณ Gold Hunter นะครับ ไม่ได้อยู่ตรง Demand Zone แบบเป๊ะๆเนาะแต่ว่าอยู่ใกล้เคียงนะครับเนี่ยก็จะเป็นเงื่อนไขที่ 1 อยู่นอกกรอบ 2 ตัว Demand Zone นะครับ Sto Oversold SD Mean ฉีกมาเส้นส้มแดงม่วงนะครับ อันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ตรงเงื่อนไขแบบ 100%แต่ว่าอ่ะโอเค ผมเชื่อว่าหลายคนก็จะแบบ โอ้ยมันขอ 90% 95% อย่างเงี้ยมันก็โอเคนะครับ ถ้าเป็น เงื่อนไขประมาณ 90-95%ที่มันเข้าเกณฑ์เนี่ย ดูซิว่ามันจะได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กัน เอาไม่เกือบหลับด้วยนะเมื่อกี้ลงมาจิ้ม demand zone นะครับ แล้วก็ฟอร์มตัวขึ้นไปอยู่ มาแล้วมาแล้วใกล้ TP แล้วใกล้ TP แล้วโอเค TP เรียบร้อยออเดอร์ที่2อันเนี้ยก็เก็บ1,000 จุดได้เหมือนกัน แม้ว่าเงื่อนไขอาจจะไม่ได้ตรงแบบ 100%แต่ว่าขอให้มันแบบ 90-95% ก็โอเคแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ผมพอรับได้ แล้วมันก็ได้ผลลัพธ์ 1,000 จุดที่เราต้องการเหมือนกันสำหรับออเดอร์ที่ 3 นะครับ นี่สัญญาณจาก Gold Hunter เนี่ยเฉี่ยวมานอกกรอบ แล้วก็มี Supply Zone ตรงนี้พอดีนะครับ อันนี้รับได้เนาะแล้วก็ Sto Overbought หักกลับลงมาแล้ว อันนี้ยังพอรับได้นะครับ แล้วก็ SD mean โอเคเฉี่ยวมาอยู่ตรงกลางเลยระหว่างส้มกับแดงอันนี้ยังรับได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราใช้ R เท่าเดิมนะครับ1ต่อ2 TP 1,000 จุด SL 500 จุด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าออเดอร์นี้เป็นยังไง โอเค เห็นไหมออเดอร์นี้ก็เก็บ TP อีก 1,000 จุดได้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างออเดอร์สุดท้ายกันออเดอร์ที่ 4 โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างออเดอร์ที่ 4 กันนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะในออเดอร์ตัวนี้เนี่ยสัญญาณ Gold Hunter อยู่นอกกรอบโอเคเงื่อนไขที่ 1 เคลียร์มี supply zone เราตรงนี้โอเค ตรงเงื่อนไขนะครับสัญญาณเกิดที่ supply zone โอเคสองเงื่อนไขเคลียร์ Sto overbought สามเงื่อนไขเคลียร์นะครับ SD mean มาเส้นส้มโอเคสี่เงื่อนไขเคลียร์เราเปิดออเดอร์กันแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าออเดอร์นี้จะได้ 1,000 จุดหรือเปล่าไป เอาเรียบร้อยนะครับออเดอร์นี้เนี่ยแพ้ไปนะครับ500 จุดเนาะต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับว่ามันไม่มีกลยุทธ์การเทรดแบบใดก็ตามครับที่สามารถชนะตลาดได้แบบ 100% ทุกกลยุทธ์เนี่ยมันก็อาจจะมีจังหวะที่มันแพ้หรือมันพลาดกันได้บ้างนะครับแต่สิ่งที่เราทำได้คือการวาง Money Management ไว้ให้มันเหมาะสมกับขนาดพอร์ตการลงทุนของเรา ลองดูสิครับว่าถ้าเกิดสี่เงื่อนไขเนี้ยมันมี RR อยู่ที่1ต่อ2เนี่ย ถ้าชนะคุณจะได้ 2 แพ้คุณจะเสีย1เนี้ย มันก็มีโอกาสให้พอร์ตคุณเติบโตได้มากกว่า แม้ว่าอาจจะมีช่วงที่แพ้หรือชนะอะไรแบบเนี้ย มันก็ด้วยความที่ risk per trade มันคุ้มอะครับ ยังไงพอร์ตก็โตแน่นอน โอเค ผมฝากตัวอย่างไว้ทั้ง 4 ตัวอย่างประมาณนี้
เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากได้ดู4เงื่อนไขเก็บกำไร1,000จุดเนี่ยพร้อมกับตัวอย่างที่ทำให้ดูเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ ง่ายไหมน่าจะง่ายเนาะแล้วก็สามารถทำได้จริง เพราะว่าผมทำให้ดูมาแล้วนะครับและถ้าเกิดคลิปนี้ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่า YouTube เนี่ยจะได้นำส่งคลิปของเราไปให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารการแจ้งเตือนจาก YouTube เมื่อเวลาผมลงคลิปใหม่หรือมีการโพสต์อะไรลงไปเนี่ยจะได้มาดูก่อนใคร และถ้าวันนี้ใครสนใจ community การเทรดหรือตัวเครื่องมือ Go Hunter EF Tunnel เนี่ยก็สามารถจิ้มลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย วันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย